ทำไมเป็นผู้หญิงแล้วจะมีภูเขาฮิมาลายันไม่ได้หรือไง จะมีป่าดงดิบอยู่บนจักรแลไม่ได้หรือไง นี่กูไม่เคยให้ใครดูเลยนะอีเหี้ยกูอนุรักษ์แล้วกูปลูกไว้ของกูดีๆ วันนี้กูต้องทำลายล้างมัน เน่ใช้นี่มีพลัสอืมเขย่านิดเดียว เดี๋ยวคนรู้หมดว่าขนจักรแลอีเจตับมันยาวอ่ะ กูอายนะ กูเก็บไว้ของกู ไม่ได้ยาวข้างเดียวนะ ยาวสองข้าง งงเลยดิเลียวไปเปล่า เน่ฉีดไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หลุดหมด เดี๋ยวไปโปะภูเขาฟูจิแป๊บ เขาบอกว่าขนขึ้นใหม่จะไม่เป็นตอ ฉีดแล้วก็รอแป๊บหนึ่งยกอ่ะดองเอาดองเอา มา
Kamu
ออกง่ายมาก อุ๊ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวถูออกกันมา ขนขึ้นใหม่เราจะไม่คันด้วย อืม แขนกูเหมือนคากิเลยอะ อย่างนี้ผัวกูก็อดสำรวจป่าแล้วสินะ